Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand คุณอิงฟ้าวราหะ
คุณอิงฟ้า วรา
ฉันชอบคุณ
ความเชื่อใจสุดท้าย ฉันจะให้มันกับเธอ
และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะครับ สวัสดีครับคุณอิงฟ้าครับ เอาเป็นด้านไหนดีครับ ซ้ายหรือขวาดี อ่าด้านนี้นะฮะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ อิงฟ้า ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยกันดีกว่าครับอิงฟ้าครับโอ้โหวันนี้ แต่งตัวสวยมากมาในธีมอะไรครับ
อ่าดูสวยดูแพงค่ะ
อ่า
อาจจะไม่ได้แพงด้วยด้วยไม้แขวนสักเท่าไหร่แต่ว่า
เท้าเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ เออ
โอ๊ยแสบ
ตะตุ่มแอบดำนิดนึงนะครับตรงนี้
แสบตาค่ะก้มนาน
อ๋อโอเค เอาหมายถึงรองเท้า
ถอยมาใหม่ค่ะคน
อ่า
อวดนิดนึงด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ
อ่าสนนราคาอยู่ที่
ไม่พูดเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะเนาะอันนี้ลาย
มาในลุคที่แบบเรียบหรูดูแพง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมต้อนรับอีกครั้งครับกลับเข้าสู่ Miss Grand ฉะเชิงเทราในปีนี้